ขนุนมาเลย์ สวัสดีเพื่อนนี้ พาเพื่อนมาดู ต้นขนุนครับ ที่แม่ผมปลูกไว้ต้นนี้ มีต้นเดียวนะ แต่ออกลูกดกมากเลยตอนนี้เดี๋ยวไงต้องตัดทิ้งครับ เพราะต้นมันไม่ค่อยใหญ่มีประมาณเนี่ย1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง5กิ่ง กะเอาไว้สัก5ลูกครับตอนนี้ลูกนั้นออกมาก่อน1ลูกก็ตัดไปแล้ว เหลือรุ่นหลังเนี่ยมีเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่ติด3ลูกเลย มัน12ลูกเนี่ย12ลูกเนี่ยจะต้องออกเอาไว้เหลือแค่6ลูกพอนะ ลูกเขาลูกนี้ก็ไว้ก่อนละโตโตไว้ก่อนนี่ลูกโตไว้ก่อนเนี่ยไล่มาเลย ลูกเล็กนี้ลูกนี้น่าจะออกลูกนี้ก็อาจจะออกหรือจะไว้ลูกนึง แต่เนี้ยไว้อันนี้ชุดนี้จะออกครับ อันนู้นไว้ อันนี้ไว้ลูกนึงอันนี้ไว้ลูกนึงลูกนึงลูกนึง1 2 3 4 5 6 7ลูกไว้7ลูก ฮะนี่ครับ ขนุน เห็นว่าปลาเลนะเนื้อเหลืองนะอันนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยเนื้อเขา ดูสภาพโอ้โหเนี่ยผมว่ามันแก่เนี่ยเดี๋ยวผม อาจจะต้องตัดแล้วผิวดำไม่ให้แล้วครับผมประสาทน้ำเขา โดนน้ำบ่อยๆผิวดำเลย นะ โอเค ก็ยังไงก็ฝาก แชร์ ฝากไลค์ฝากกดติดตามนะครับ กับผมครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับกับวันนี้ครับมารีวิวเรื่องขนุนครับ ปลูกแบบบ้านๆนะครับไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยวครับปลูกเชิงผสมผสานนะครับ คือมีอันไหนก็ปลูก ที่ปลูกแซงกันไปนะครับนี่ครับ ให้ดูลูกขนุนครับ เราปลูกแบบบ้านๆเราไม่ได้ เชิงดูแลแบบพิเศษอะไรนะ โอเคครับมันคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ครับกับ ขนุนนะครับที่ปลูกไว้ในบ้านสวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับสวนพ่อไปไม้ใหม่พันวงนะครับสวัสดีครับ